จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันเริ่มต้นใหม่ในเกม Grow a Garden ตั้งแต่0จนถึง 1,000 ล้าน ด้วย Bone Blossom เม็ดเดียวล้วนๆเป็นเวลา 24 ชั่วโมง มาดูกันว่า Bone Blossom ต้นเดียวจะทำเงินให้ฉันได้ถึง 1,000 ล้านหรือเปล่า ภารกิจนี้จะบานสะพัง หรือว่าจะบานปลาย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เอาล่ะสวัสดีเจ้าแครอททั้งหลาย วันนี้ก็มาอยู่กับฉัน NJ คนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ภารกิจใหม่อีกแล้ว และในวันนี้ฉันจะมาปลูกแค่ Bone Blossom ต้นเดียวล้วนๆเป็นเวลา 24 ชั่วโมง แต่ก่อนที่จะไปดูกันอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับน้องๆแครอททั้งหลาย จุ๊บมัว อันดับแรกก็อย่างที่ทุกคนเห็น ในกระเป๋าฉันมี Bone Blossom อยู่ 1 เม็ดบวกกับเงิน 5 charcoal ที่ไม่สามารถจะเอาไปทำอะไรได้เลย บอกเลยว่าตอนนี้ โอ้ยหาความรักความเมตตา เฮ้ย ตัดก่อน จังหวะนี้มาเคลียร์สวนกันก่อนเลยดีกว่า ก็เหมือนเดิม หยิบพวกขึ้นมา แล้วก็แซะเลย แซะให้หมดทำแบบนี้ นี่ นี่ แซะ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 อย่าเสียดายทุกคนเออเก็บมาทำไม อยากรู้ว่าฉันได้ผลโหดแค่ไหน และทำ quest สำเร็จไหมดูให้จบด้วยนะ ลาก่อนนะเจ้าผักทั้งหลาย นี่ นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้น เท่านี้ส่วนของฉันก็ไม่เหลืออะไรแล้วโบเบ รอบนี้แหละจะเป็นคลิปที่ฉันเริ่มต้นจากศูนย์ของจริง <laughs> หลังจากที่ฉันเคลียร์สวนเสร็จแล้วก็มาเริ่มปลูกกันเลย เราจะใช้เวลาปลูกทั้งหมด 24 ชั่วโมง ถ้าพร้อมแล้วก็มาลงเมล็ดกันเลย เอาล่ะลง Bone Blossom ไปแล้วแต่ประเด็นคือ ดันมีพายุมาพอดีแต่ Bone Blossom ยังไม่เกิด โอ้โหยมาตรงนี้สิครับพี่ พายุทอร์นาโด คนจริงต้องตัดหญ้าตอนพายุมานะทุกคน แบบคนเท่คนจริงเขาต้องตัดหญ้านะเขาไม่มาปลูกผักอะไรแบบนี้เลย เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา ฉันจะใช้บัวรดน้ำนี้เพิ่มความโตให้กับ Bone Blossom ของฉันมาดูกันว่าต้นมันจะใหญ่แค่ไหนกันเชียว นี่ไหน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 ลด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 โอ้มาแล้วลากมาแล้วมาแล้วอย่าสูงมากนักเดี๋ยวขี้เกียจปีนเปิ๊บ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 ขอโตกว่านี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะหรือว่าเราจะได้ต้นแคะกันนะในเมื่อฉันก็เตี้ยอยู่แล้วถ้าได้ Bone Blossom เตี้ยก็ดีเหมือนกันนะโอ้โหนี่ถามจริงนี่ Bone Blossom หรือต้นมะพร้าวกันเนี่ยลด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  40% แล้ว 40% แล้ว 40% ที่ฉันรอเจอว้าแต่กิ่งก้านเอาหลอกกันนี่ว่า ตอนแรกดูเหมือนจะเตี้ย แล้วไงมันสูงเฉยเลย แต่ก็ไม่สูงมากถือว่าโอเคอยู่ลดต่อไปทุกคนอย่าหยุดลดต่อไป มาแล้ว นี่ไหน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 ไกลแล้วเกือบจะ 100% ร้อยสักทีเถอะร้อยร้อยเรียบร้อยต่อสำเร็จเสร็จสิ้นอู้หู เจ๋งแจ๋วไม่ต้องเสียเวลาไหนลองปีนดูก่อน ปีนก็ง่ายด้วยสุดยอดเลย และนี่คือต้น Bone Blossom ต้นเดียวต้นแรกในชีวิตของฉัน พูดแล้วดูเศร้าแต่จริงๆแล้วภูมิใจสุดๆส่วนน้องๆคนไหนอยากได้ Bone Blossom เหมือนฉันนะก็ง่ายนิดเดียวนั่นก็คือน้องๆก็มาทำ quest ไดโนนะทุกคนหลังจากทำ quest จนครบแล้วน่าจะประมาณทั้งหมด7 quest น้องๆก็จะได้ Bone Blossom ไปเป็นของตัวเองนะคะเอาล่ะกลับมาที่สวนและเราก็มาลองวางสปริงเกอร์กันเลยเพื่อเร่งการเติบโตเอาล่ะแล้ววันนี้ฉันก็มีแผนคิดเอาไว้แล้วว่าทำยังไงถึงจะขาย Bone Blossom ทั้งหมดแล้วได้ 1,000 ล้านแบบง่ายๆแล้วไวที่สุดนั่นก็คือเราต้อง craft สเปรย์ mutation ต่างๆมาฉีดพูดให้กับ Bone Blossom ที่ใหญ่ที่สุดของเราเท่านี้ก็คือ easy เลยแต่ที่ต้องรู้ก็คือเราจะได้ลูกใหญ่ไหมแค่นั้นเองรอบนี้จะไม่ fail แน่นอนใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วไปดูด้วยนะไปดูว่าคนที่เขาทำภารกิจ fail มันมีจริงๆนะทุกคน <laughs> งั้นก็มาลองวางสปริงเกอร์กันเลยมีต้นเดียวอย่างนี้ก็ easy วาง Godly ลงไป แอสวานลงไปแล้วก็มาเซอร์โอ้ไหนขอดูผลผลิตอันยิ่งใหญ่มาแล้วมาแล้วพูดนั่นมาแล้วใหญ่แล้วเหรอ อาจจะใหญ่ทีหลังมีต้นไหนอีกไหมนะที่จะโชว์ความยิ่งใหญ่อลังการให้ฉันเห็นดูเหมือนปกติแล้วเจ้าต้น Bone Blossom เนี่ยเบดแล้วจะออกผลอยู่ที่ 4-6 ผลนะทุกคนต่อรอบแล้วก็ใช้เวลาโตอยู่นานพอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณดีๆเลยไม่อย่างนั้นเราก็จะใช้เวลาสักประมาณ 5,000 ผลนะทุกคน 5,000 ผลแบบไม่ติดสถานะอะไรเลยถึงจะขายครบ 1,000 ล้านนะทุกคนซึ่งมันโอ้โหต้องเก็บกี่รอบเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเก็บผลถึง 5,000 ผลเนี่ยเราก็ต้อง craft สเปรย์ mutation นะครับแล้วถ้ามีสปริงเกอร์แล้วก็ลงไปเถอะลงแล้วก็เก็บลงแล้วก็เก็บแป๊บเดียวก็รวยแล้ว 1,000 ล้านไม่ใช่เรื่องไกลไม่ใช่เรื่องหยอกง่ายๆแค่นี้เองเอาล่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันว่าผลผลิตหลังจากที่สปริงเกอร์หมดแล้วจะเป็นยังไง เอาล่ะเรามา craft สเปรย์ mutation กันดีกว่าและสิ่งแรกที่ฉันจะ craft และเล็งไว้ก็คือสเปรย์ช็อคนั่นเองซึ่งสิ่งที่ฉันต้องมีก็คือ Lightning Rod เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนว่ามีหรือเปล่าอันดับแรกมา craft Lightning Rod กันก่อนเลยเพราะว่าฉันไม่มี Lightning Rod ยังไงล่ะไม่มีเก็บไว้เลยสักอันเดียวก็ไม่เป็นไรเราก็ craft สดไปเลยแล้วก็ใส่ Godly ลงไปเสร็จแล้วก็ craft ทุกคนสิ่งที่ฉันลืมไปคือไม่มีตังค์นี่หว่า โอ้โห จะใช้ตั้ง500,000พี่ครับพี่ครับมันแพงไม่มีตังค์ทุกคนจะ craft Lightning Rod ยังไม่มีตังค์เลยโอ้โหโอกาสดีตอนนี้มืดซะแล้วแถมเป็นบัตรลิติกนั่นเองมาดูสิว่าผลของฉันเนี่ยมันจะติดสักผลไหมเนี่ยโอ้เฮ้ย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 เหมือนจะมีผลใหญ่สะใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่านะฮึบไหนขอขึ้นไปดูชัดๆหน่อยฉันว่าใช่ผลนี้น่าจะเป็นผลใหญ่แง่มๆเลยอ่ะโอ้ยโชคดีจะมาเลยแต่ขอใหญ่กว่านี้ได้ไหมและสปริงเกอร์ก็หมดไปแล้วด้วยเฮ้ยมันบอกว่าฟุตเรียบร้อยติดบัตรลิตไปหนึ่งโอ้โหแถมติดบัตรมูแถมติดบัตรมูลนี่คือต้องคูณ4เลยนะเนี่ยบอกเลยว่าหนำหนำราคา base อยู่ที่180,000ถึง200,000ชาโกคูณ4คิดดูว่าจะเป็นเท่าไหร่ฉันเห็นอนาคตการเป็นมหาเศรษฐีด้วยการอัดคลิปแค่2ชั่วโมงมันเป็นไปได้จริงๆนะเนี่ยให้ตายเหอะ ติดลูกใหญ่ไม่ได้เลยติดลูกนี้ได้ไหมเนี่ยใหญ่โตขนาดนี้ติดให้ผมเถอะครับพี่โอ้ยสองลูกเนาะเนาะดูสิทุกคนติดไปแล้วสองลูกยังไม่ทันพ่นสเปรย์อะไรเลยเอาล่ะมาดูกันว่าฉันมีสเปรย์อะไรบ้างตอนนี้ฉันมีนี่สเปรย์ Cloud Touch คูณ5แล้วก็นี่สเปรย์ Ember คูณ10นั่นเองบอกเลยว่าถ้าฉันพูดเข้าไปที่ลูกใหญ่ที่สุดนี่นะไม่อยากจะคิดเลยทุกคนว่ามันจะราคาเท่าไหร่ลองนึกดูซิ <laughs> เอาล่ะแต่ก่อนอื่นฉันจะเก็บลูกเล็กๆก่อนเพราะว่าตอนนี้ฉันไม่มีเงินเลยเก็บลูกเล็กๆที่ติดบัตรลินี่อันนี้เรียกว่าลูกเล็กไหมอ่ะ ก็เล็กอยู่แหละมั้งเอาล่ะแล้วก็เอาไปเช็คราคาขายกันดีกว่านี่คุณลุงอันนี้ Bone Blossom ราคาเท่าไหร่เหรอติดบัตรลิสด้วยนะเนี่ยไหนดูสิขอดูราคา 840,000 ว้าวทุกคนโอ้ยบัตรลิสคูณ4ของฉันได้มาในราคา 840,000 แค่ 840,000 นี่ฉันก็เอาไป craft ได้หรือยังนะเท่ากับว่าฉัน craft สเปรย์ช็อคได้แล้วนะสิแล้วสเปรย์ช็อคก็คือคูณ100โอ้โหหนำหนำงั้นขายเลยครับโอ้กดผิดขายทั้งหมดมาได้หมด24 ล้านโอ้โห รวยไปไหมเนี่ยฉันเนี่ยมาถึงก็24 ล้านเมื่อกี้เก็บมา3ผลได้24 ล้านทุกคนอย่ารอช้าอยู่ใหญ่เราไป craft นี่ดีกว่าป้าบเรียบร้อยต่อไปรออีกแค่44 นาทีเราก็จะได้กับ Lightning Rod และหลังจากนั้นก็ไป craft สเปรย์ช็อคเราก็จะได้สเปรย์คูณ100ไปฉีดนู่นลูกที่ใหญ่ที่สุดกันเลยพอเก็บเสร็จแล้วก็ได้เวลาเริ่มต้นใหม่ทุกคนวางสปริงเกอร์เหมือนเดิมเพื่อหวังที่เราจะได้ผลโหดๆโผล่มาอีกรอบหนึ่งว้าบว้าบเอาล่ะแล้วค่อยกลับมาดูกันว่าจะมีผลใหญ่ๆเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าโอ้เสียงอย่างกับว่าฝนดาวตกซะงั้นโอ้ยพุ่งมาเลยครับพี่แล้วเจอกัน เอาล่ะและตอนนี้สปริงเกอร์ก็หมดไปแล้วมาดูผลประกอบการกันโอ้โหยไม่มีลูกใหญ่ๆหรือลูกดีๆเลยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใหญ่กว่านี้ฉันก็จะไม่เก็บเอาไว้ฉันจะเก็บไปขายให้หมดเลยนี่เก็บมาด้วยพอเก็บในนี้มาแล้วก็เอาไปขายกันเลยมาดูซิว่า3ผลที่เก็บไปเมื่อกี้จะขายได้เท่าไหร่ลุงครับขายหมดเป๋าเลยเท่าไหร่เท่าไหร่ขอราคาดีๆหน่อยโอ้โห47 ล้านทุกคนดูสิตอนนี้ฉันมีอยู่71 ล้านแล้วพันล้านก็อยู่ไม่ไกลกลับไปที่สวนกันดีกว่าเอาล่ะพอถึงสวนเราก็ทำเหมือนเดิมทุกคนวางสปริงเกอร์ลงไป Advanced Godly แล้วก็ Master มาดูกันสิว่ารอบนี้จะมีอะไรดีๆไหมเอาล่ะกลับมาที่ Crafting Gear กันนะทุกคนเพราะว่าฉันได้ craft Lightning Rod เอาไว้มาดูสิว่าเสร็จหรือยังอาเจงแจวเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการ craft สเปรย์ช็อคของเรานั่นเองง่ายๆก็แค่ใช้ก็แค่ใช้โอ้ยเนอเชยก็แค่ใช้นี่ Lightning Rod แล้วก็ Cleaning Spray เอาล่ะได้มาแล้ว Cleaning Spray ก็ปุ๊บเรียบร้อยแล้วก็เงินโอ้โห ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย1 ล้านเลยเอาไป ใช้เวลาแค่29 นาทีเองเพราะฉะนั้นอีก29 นาทีกลับมารับสเปรย์ช็อคแล้วก็ไปปูดใส่ผลใหญ่ๆกันเลยเอาล่ะตอนนี้ก็กลับมาที่สวนของเราในตอนที่สปริงเกอร์นั้นหมดไปแล้วและฉันก็ไปรับนี่สเปรย์ช็อคมาแล้วเรียบร้อยแถมยัง craft ไว้อีกอันนึงด้วยแต่ว่าตอนนี้ฉันอยากจะรู้จังเลยว่าเจ้าเนี่ยที่ติดบัตรลิสเนี่ยราคาเท่าไหร่เป้าหมายของฉันก็คือ 1,000 ล้านแล้วเจ้านี่ที่ติดบัตรลิสราคาเท่าไหร่แล้วมาดูกันโดยนี่ฉันจะใช้แว่นขยายส่องเข้าไปปุ๊บโอ้ยตอนนี้ราคา16 ล้าน16 ล้านถ้าพูดไปทีหนึ่งจะเป็นเท่าไหร่ทุกคนลองคิดดูราคา16 ล้านถ้าพ่นสเปรย์ช็อคจะเป็นเท่าไหร่งั้นก็พูดเอ๊ะนี่ช็อกแล้วเหรอฉันช็อกกว่าทำไมไม่สว่างเลยอ่ะมืดตึบอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะเรามาส่องดูสิตอนนี้435 ล้านทุกคนโอ้ยเกือบแล้วเหลืออีกประมาณ500 ล้านครึ่งทางแล้วทุกคนถ้าเกิดจะเอาเจ้านี่ไปขายแต่เรายังมีอะไรอีกเรายังมีสเปรย์อันอื่นอีกไงทุกคนเพราะฉะนั้นฉันจะใช้นี่สเปรย์ Cloud Touch ยิงปูดเข้าไปปูดแรงไม่โดนเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่หมดฉันจะใช้เจ้านี่ด้วยสเปรย์ Mutation Amber ปูดแดงแป๊ดเรียบร้อยมาดูกันทุกคนว่าเจ้านี่จะราคาเท่าไหร่490 ล้านโอ้ยเรียบร้อยก็ยังเหลือครึ่งทางอยู่ดีเศร้าใจเอาล่ะไปเอาสเปรย์ช็อคกันดีกว่าขอบคุณครับได้มาแล้วสเปรย์ช็อคอีกอันหนึ่งทีนี้ฉันก็แค่เล็งอันที่มันแบบว่าลูกใหญ่ๆลองลงมาพูดลูกนี้แล้วกันเรียบร้อยเป็นไงทุกคนช็อกเลยฉันช็อกโกแลตอร่อยสุดยอดพูดแล้วก็หิวเนาะหิวข้าวแล้วฉันก็จะใช้นี่เหมือนเดิมสเปรย์ Cloud Touch ปูดขึ้นไปปูดทุกคนว่าติดอย่างฉันว่ายังปูดเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วย amber เหมือนเดิมปูดเข้าไปปูดเรียบร้อยมาดูกันว่าอีกอันหนึ่งจะราคาเท่าไหร่ขอดูหน่อยลูกนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม375 ล้านทุกคน2อันนี้490 375ก็7ละ800 ล้านแล้วทุกคนอีกนิดเดียวโอ้ยฉันว่ามีถึงแล้วเนี่ยแถมยังมีอันนี้อีกด้วยอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าฉันพ่นเจ้าพวกนี้ด้วยถึงแน่นอนเพราะฉะนั้นมาพ่นลูกเล็กๆอันอื่นกันเลยดีกว่าพูดโอเคเอาละตอนนี้สเปรย์ mutation ทั้งหลายของฉันก็ไม่เหลือแล้วเพราะฉะนั้นมาเก็บไปขายกันเลยดีกว่าเก็บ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 อีกไหมอ่ะเกลี้ยงเลยเอาล่ะทุกคนมาลุ้นกันดีกว่าว่าถ้าฉันขายเนี่ยเจ้าพวกนี้ที่อยู่ในกระเป๋าของฉันเนี่ยท่วมไปไงสุดท้ายแล้วมันจะได้ถึง 1,000 ล้านหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ฉันมีอยู่69 ล้านเริ่มจากนี่ก่อนเลยลุง Bone Blossom น้ำหนัก10 กิโลกว่าๆชอบหมาชอบหมาราคาเท่าไหร่2 ล้านเหรอลุงให้น้อยไปเปล่าโอเคขายไปเลย71 ล้านแล้วนี่ละลุงอันนี้ติด Cloud Touch ด้วยนะน้ำหนัก12 กิโลให้เท่าไหร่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 17 ล้านเหรอเอ้ยยังน้อยอยู่เลยขายไป89 ล้านทุกคนนี่ของตึงของโหดมาต้องอันนี้ลุงจะให้เท่าไหร่ลุงจะให้เท่าไหร่ 375 ล้านงั้นก็แน่นอนสิครับขายอยู่แล้วเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ตุ้ม300อุ้ย400 464 ล้าน464 ล้านนี่แหละคุณลุงบอกเลยว่าเนี่ยคือแบบเกือบจะสุดของฉันเท่าที่มีเลยนะเป็นคนดวงไม่ค่อยดีมีของน้อย490 ล้านทุกคนว่าถึงไหมทุกคนถึงพันล้านไหมงั้นก็ขอขายเลยแล้วกันตุ้มโอ้โห มี955 ล้านเหลืออีกนิดเดียวเองอะทุกคนไม่เป็นไรเรากลับไปที่สวนของเราแล้วก็ปลูกล็อตสุดท้ายกันเลยดีกว่าฉันจะใช้นี่ basic sprinkler วางลงไปเลยแล้วก็ advanced sprinkler แล้วก็สุดท้าย master sprinkler เรียบร้อยที่เหลือก็มาดูผลประกอบการกันอีกแค่55 ล้านก็จะครบแล้ววู้ฮู้งั้นก็ไปรอดูกันเลยแต่ว่าเพื่อความชัวร์55 ล้านเนี่ยมันก็ไม่ได้หามาง่ายๆนะเพราะฉะนั้นฉันจะทำสูตรเดิมนั่นก็คือฉันจะ craft spray shock อันสุดท้ายแล้วก็ไปพ่นที่ลูกที่ใหญ่ที่สุดเท่านี้ก็ได้ชัวร์ๆ55 ล้านฮ่าฮ่าฮ่าเริ่มจากการเนี่ยไปเลย basic sprinkler ก็เลียไปด้วยแล้วก็นี่ advanced แล้วก็ยัดเงินลงไป เอาล่ะอีก44 นาทีมาดูกันเอาล่ะและตอนนี้สปริงเกอร์ก็หมดไปแล้วมาเช็คกันดีกว่าว่ามีผลอะไรบ้างก่อนหน้านั้นนะฉันแอบไปเก็บมาเล็กๆ2ผลนะมันออกตั้ง6ผลแน่ฉันก็เลยแอบเก็บมาเล็กๆเพื่อให้มันเติบโตขึ้นแล้วมันก็ได้อย่างที่คิดจริงด้วยเพราะว่าตอนนี้ดูสิมีผลใหญ่ๆอะเต็มไปหมดเลยโอ้โหยในราคาเท่าไหร่2.4 ล้าน ฉันว่าผลนี้จะต้องเยอะแน่นอนเลยเพราะว่าติด frozen ซะด้วยโอ้แถมตอนนี้ยังมีสายลมพัดผ่านซะด้วยเอาเป็นว่าฉันจะให้เจ้านี่ติดสายลมแล้วก็ค่อยมาพ่นสเปรย์ช็อคทีหลังแล้วก็มาขายรวดเดียวกันเลยว่าจะถึง 1,000 ล้านหรือเปล่าแต่ระยะเวลาที่ฉันอัดเนี่ยไม่อยากจะพูดเลยว่าไม่ต้องถึง24ชั่วโมงหรอกไม่เกิน6ชั่วโมงด้วยซ้ำนะเนี่ยก็จะถึง 1,000 ล้านซะแล้ว <laughs> บอกเลยว่าปลูก Bone Blossom เนี่ยคุ้มสุดๆไปเลยทุกคนเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมเอาเป็นว่าเราจะสายลมนี่พัดผ่านไปแล้วค่อยเอาสเปรย์ช็อคมาพ่นเจ้าผลในที่ติด frozen ดีกว่าโอ้ยก็ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับสเปรย์ช็อคกันเลยนี่เรียบร้อยได้มาแล้วโหสเปรย์ช็อคคูณร้อยของฉันแล้วตอนนี้สายลมก็พัดผ่านไปแล้วแถมนี่ดูสิอีก10ชั่วโมงจะมีอัปเดตซะด้วยแต่ว่าก่อนหน้านั้นเหมือนตอนนี้เขาจะแอบอัปเดตบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะทุกคนนั่นก็คือนี่เจ้าตู้จดหมาย save slot นั่นเองน้องๆก็เลยสามารถที่จะแบบว่าซื้อสล็อตเพิ่มได้อีกหนึ่งด้วยเงิน 25 billion หรือ 399 Robux ก็ได้นั่นเองเอาล่ะเจ้าแครอททั้งหลายถึงเวลาแห่งประวัติการแล้วนั่นก็คือการใช้สเปรย์ช็อคพ่นปูดๆไปที่เจ้า Bone Blossom ลูกนี้นั่นเองอย่ารอช้าอยู่ใหญ่พ่นปูดเลยดีกว่าปูดโอ้โห ดูสว่างโล่งโจ้งคาตาอยากรู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่งั้นก็มาเช็คกันเลยโอ้โหทุกคนราคา372 ล้าน ยเท่ากับว่าตอนนี้ภารกิจของฉันสำเร็จแล้ววู้ฮู้เอาไปขายกันเลยดีกว่าเก็บมานี่เก็บมาแค่อันเดียวก็คุ้มแล้วเฮ้ยไม่เห็นจะยากเลยเนาะถ้าไม่ได้เจ้าแครอททั้งหลายที่นั่งดูอยู่แล้วคอยเป็นกำลังใจให้ฉันเนี่ยฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปนี้ได้สำเร็จหรือเปล่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะแต่ว่าอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยล่ะ จุบจุบเอาล่ะมาขายกันเลยนี่ขอขายผลนี้ครับลุงให้ราคามันเลย372 ล้านและแล้วภารกิจก็สำเร็จวู้ฮู้ถ้าคลิปหน้าอยากให้ฉันเล่นผลอะไรใน 24 ชั่วโมงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะแล้วเจอกันไปกินแครอทลาบ๊ายบาย